เรื่องถัดมาครับซึ่งคงจะต้องพูดเพราะว่าในสัปดาห์จากนี้ไปเนี่ยจะอยู่ในความสนใจค่อนข้างมาก ก็คือการดำเนินการของคณะกรรมการมรดกโลกซึ่งจะมีการพิจารณาในเรื่องของแผนการบริหารในส่วนของปราสาทพระวิหารตามที่กัมพูชาเนี่ยมีการนำเสนอ ผมก็ขอเรียนย้ำนะครับว่าในเรื่องนี้ รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ได้มีการดำเนินการติดตามสถานการณ์และก็ดำเนินการตามความเหมาะสมมาอย่างต่อเนื่อง ประการแรกต้องย้ำแหละครับว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีการละเมิดเข้ามาในพื้นที่ที่เราถือว่าเป็นพื้นที่ของเราเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีการประท้วงนะครับแล้วก็จะแสดงออกยืนยันถึงสิทธิเหนือพื้นที่นะครับทางด้านฝั่ง ของเรานะครับที่ที่ แยกด้วยสันปันน้ำนะครับตามสนธิสัญญาซึ่งเป็นจุดยืนของรัฐบาลไทยนะครับว่านั่นคือ จุดที่จะต้องเป็นตัวกำหนดเขตแดนนะครับส่วนการจัดทำหลักเขตแดนให้เป็นไปตามสันปันน้ำนะครับตามสนธิสัญญาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีกระบวนการตามบันทึกความเข้าใจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ขณะเดียวกันประการที่สองที่ผมอยากจะชัดเจนก็คือว่าจุดยืนของรัฐบาลนี้ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะครับและก็จุดยืนของผมโดยส่วนตัวก็ได้พูดมาโดยตลอดก็คือเราไม่ได้ยอมรับนะครับว่าแผนที่ซึ่งกัมพูชาใช้โดยเฉพาะที่ใช้ในการฟ้องร้องในคดี ที่ ฟ้องไปถึงศาลโลกนั้นเนี่ยเป็นแผนที่ที่แสดงถึงเขตแดนที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ได้ยอมรับในส่วนนั้นและก็ได้อิงกับคำพิพากษาของศาลโลกมาโดยตลอดว่าคำพิพากษาในขณะนั้นก็ไม่ได้เป็นคำพิพากษาที่ตัดสินในเรื่องของเขตแดนนะครับแล้วก็ไม่ได้ยอมรับหรือตัดสินชี้ขาดเกี่ยวกับสถานะของแผนที่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดความเข้าใจที่ผิดนะครับว่า ตัวแผนที่ก็ดีหรือตัวบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในขณะนี้เนี่ยเป็นผลเสียหรือทำให้กระทบกระเทือนกับสิทธิของเรา ในทางตรงกันข้ามครับขณะนี้เนี่ยเมื่อมีการดำเนินการที่จะผลักดันไปที่มรดกโลกเนี่ยจุดยืนของรัฐบาลไทยก็ได้สะท้อนมาโดยตลอดครับว่าเราเนี่ยต้องการที่จะให้การแก้ปัญหาในเรื่องของเขตแดนเนี่ยเรียบร้อยเสียก่อนนะครับแล้วก็ได้ย้ำมาโดยตลอดครับว่า นับตั้งแต่มีความพยายามในการผลักดัน ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกและมีแผนการบริหารจัดการเนี่ยจากเดิมนะครับซึ่งประชาชนทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถไปเที่ยว นะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวได้และไม่มีความขัดแย้งเนี่ยกลับกลายเป็นว่าขณะนี้เนี่ยมีแต่ความขัดแย้งนะครับถึงขั้นที่เคยมีการปะทะและมีการสูญเสียกันมาแล้วเราก็ได้ย้ำสิ่งนี้กับทางมรดกโลกและยูเนสโกมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ได้ใช้เวลาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับผ่านหลายโอกาสที่จะสร้างความเข้าใจกับทั้งทางยูเนสโกก็ดีมรดกโลกรวมไปถึงบรรดาประเทศต่างๆด้วย การประชุมที่จะมีขึ้นที่บราซิลนะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ก็มีบางฝ่ายก็เสนออีกครับบอกว่าเราไม่ไปร่วมได้หรือไม่อย่างไร ผมก็ขอเรียนนะครับว่าการไม่ไปร่วมเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราไม่มีโอกาสในการที่จะไปแสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืนต่างๆทำให้มีการรับข่าวสารเพียงฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็การตัดสินของเขาเนี่ยแน่นอนที่สุดครับถ้าฟังฝ่ายเดียวเนี่ยก็ยิ่งจะเป็นผลเสียกับเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของฝ่ายไทยคณะรัฐมนตรีก็มีมติชัดเจนนะครับว่าจุดยืนของเราต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรซึ่งการดำเนินการในการที่จะไปคัดค้านหรือเสนอให้มีการเลื่อนไปจนกว่าการดำเนินการในเรื่องของเขตแดนเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวทางนะฮะซึ่งจะทำให้มีเหตุมีผลในการที่จะไปชะลอกระบวนการหรือคัดค้านกระบวนการที่มีการขึ้นทะเบียนหรือทำแผนบริหารจัดการในขณะนี้ อย่างไรก็ตามครับผมก็ขอเรียนนะครับว่า หากสมมุติว่าทางมรดกโลกมีการดำเนินการต่อไปเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะแสดงออกนะครับแล้วก็รักษาสิทธิ์ของเราไว้ได้นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยได้วางขั้นตอนเอาไว้หลายขั้นตอนครับในเบื้องต้นในขณะนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีสุวิทย์คุณกิตินะครับก็ได้เดินทางไปทั้งที่ยูเนสโกที่ฝรั่งเศสก่อนที่จะเดินทางต่อเนื่องไปที่บราซิลทราบเบื้องต้นครับว่าขณะนี้เนี่ยทางกัมพูชาเนี่ย ได้ยื่น นะครับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นแผนผังนะครับแล้วก็เคยถกเถียงกันมาตลอดว่าเป็นแผนผังหรือแผนที่ นะครับเกี่ยวกับพื้นที่บริหารจัดการซึ่งก็จะมีปัญหาเหมือนกับที่เคยพยายามยื่นมานะครับแล้วก็รัฐมนตรีสุวิทย์ได้มีการคัดค้านนะครับในเบื้องต้นนะครับการประชุมยังไม่ได้เริ่มขึ้นครับแต่ว่าที่ยูเนสโกนั้นทางรัฐมนตรีสุวิทย์ได้บอกชัดเจนไปแล้วว่าประเทศไทยไม่เห็นด้วยกับการที่จะเอาแผนผังหรือแผนที่เข้ามานะครับในภาวะซึ่งเขตแดนเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็อ้างอิงอยู่กับปัญหาในเรื่องที่มีการละเมิดข้อตกลงปี สี่สิบสาม ในการเข้ามาปรับพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การก่อสร้างสิ่งต่างๆในบริเวณที่เราถือว่าเป็นเขตของเรานะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนครับว่าการที่รัฐบาลในขณะนี้ไปร่วมประชุมเพื่อคัดค้านก็ดีนะครับแล้วก็มีบันทึกข้อตกลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ดีเนี่ยเป็นตัวที่เรามีเหตุมีผลในการที่จะไปคัดค้านกระบวนการดังกล่าวของกัมพูชาส่วนถ้าหากว่า ขั้นตอนนี้ไม่เป็นผลนั้นเราก็จะมีมาตรการและวิธีการอื่นๆต่อไปนะครับในการที่จะแสดงออกถึงการคัดค้านไม่ยอมรับแผนที่หรือว่าการตัดสินของคณะกรรมการนะครับถ้าเราเห็นว่าไม่เป็นธรรมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจนะครับว่านี่คือวิธีการที่จะเป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศได้ดีที่สุดนะครับจริงอยู่ครับความคิดเห็นต่างๆอาจจะแตกต่างกันไปนะครับในทางเทคนิคหรือความเชื่อว่าวิธีไหนจะดีกว่ากันแต่ขอยืนยันได้เลยครับว่ารัฐบาลชุดนี้รักษาผลประโยชน์ในเรื่องของดินแดนนะครับแล้วก็จะดำเนินการด้วยความรอบคอบในการที่จะรักษาสิทธิ์ของประเทศไทยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทย